ตอนนี้เนี่ยถือเป็นช่วงมรสุมของทางสหรัฐแล้วก็ยุโรปจริงๆนะครับ เพราะนอกจากจะต้องรับศึกนอกกับการทางสงครามของทางขั้วของรัสเซียอิหร่านหรือว่าแม้แต่จีนเองเนี่ยยังต้องมารับศึกในจากการประท้วงที่หนักแล้วก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆ จากปัญหาการตกงานที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ หรือนี่คือยุคมืดของกลุ่มฝรั่งหัวทองจริงๆ เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวะจุฬาสู่ไอซ่าด้านการลงทุน คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live นะครับที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิกฤตการตกงาน หรือว่าปัญหาของภาคแรงงานที่เกิดขึ้นอย่างหนักในฝั่งตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสหรัฐอเมริกาหรือว่าภูมิภาคยุโรปเองก็ตาม ที่ภาคหลังมาเนี่ยมันดูมีกลิ่นว่าจะหนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะลามไปเป็นปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองนะครับที่กูรูบางท่านเนี่ยก็ถึงกับทำนายว่ามันจะก่อให้เกิดสงครามกลางเมืองเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าล่าสุดนั้นอัตราการว่างงานในสหรัฐอเมริกานั้นจะร่วงลงเป็นเดือนที่ 2 แล้วนะครับ เหลือเพียง 4.1% จาก 2 เดือนก่อนเนี่ยมันขึ้นไปพีคที่ 4.3 แล้วก็มันมีความกังวลกันนะครับว่ามันจะพุ่งต่อไปถึงระดับ 5% อะไรแบบนี้ ฉะนั้นถ้าดูจากตัวเลขคร่าวๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าช่วงนี้บรรยากาศมันดูดีขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าลงไปดูในไส้ในจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าต่อให้ตอนนี้นั้นหลายคนจะยังคงมีงานทำอยู่นะครับ แต่ว่ากลับรู้สึกว่าชีวิตนั้นยากลำบากมากขึ้น อย่างล่าสุดนั้นก็มีเรื่องของการประท้วงของคนงานเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ คือเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนออกมาตัวเลขของการตกงาน เพราะว่าพวกเขาก็ยังมีงานทำอยู่นะครับ แต่ว่านี่แหละเรื่องของความยากลำบากแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้พวกเขานั้นต้องแสดงออกมาด้วยการสไตรค์เกิดการประท้วงหยุดงานนะครับ อย่างในกรณีล่าสุดเนี่ยที่เป็นกลุ่มของคนงานท่าเรือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็ประท้วงเพราะเขารู้สึกว่าค่าจ้างที่เขาได้รับตามสัญญาเนี่ยมันน้อยเกินไปมันดูไม่เป็นธรรมนะครับ คือลองนึกสภาพว่าคุณเป็นชนชั้นแรงงานที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมานะสหรัฐอเมริกาก็มีปัญหาเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูงนะครับราวๆ 3-5% มาแบบนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นแค่ตัวเลขรวมนะครับ ถ้าเกิดว่าเจาะลึกลงไปในหมวดของอาหาร หรือว่าพวกสินค้าอุปโภคบริโภคที่ผู้คนนั้นจำเป็นต้องใช้แล้วเนี่ยราคามันขึ้นเกิน 3-5% อยู่แล้วนะครับเผลอๆบางหมวดนั้นจะขึ้นเป็น 2 เท่าแล้ว นั่นแหละครับกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็เลยเจอปัญหาค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นนะครับแต่ทว่าในฝั่งของรายได้นั้นพอเขาจะขอต่อรองกับนายจ้างว่าเฮ้ยอยากจะขอขึ้นค่าจ้างให้มันดูสมน้ำสมเนื้อหน่อยเนี่ยไงทำไมมันดูยากเย็นนักหนานะครับคุยยังไงก็คุยไม่ลงตัวสักทีนั้นสุดท้ายก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ให้พวกเขานั้น หยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 50 ปีเลยทีเดียว ซึ่งผลกระทบในเรื่องนี้เนี่ยก็ทำเอาการขนส่งทางทะเลของสหรัฐอเมริกานั้นเป็นอัมพาตเลยนะครับ คือเรียกว่าอัมพาตจริงๆนะครับ เพราะอย่างคนเราเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นอัมพาตก็คือร่างกายเขาครึ่งหนึ่งนั้นจะขยับไม่ได้นะครับ ซึ่งมันก็เหมาะที่จะใช้อธิบายเคสนี้ที่เกิดขึ้นในสหรัฐเลยนะครับ ที่การขนส่งทางทะเลราวครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องหยุดชะงักลงไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่นับรวมความเสียหายจากพายุเฮเลนนะครับที่ก็เพิ่งถล่มสหรัฐไป ฉะนั้นถ้ามานั่งประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นกันเนี่ยยังไงเนี่ยมันทะลุเกินหลักหมื่นล้านดอลลาร์แน่นอนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยเดือดร้อนไปถึงพนะท่านโจไบเดนนะครับที่ต้องลงมาสั่งการเองลงมากดดันเองเลยนะครับว่าให้บรรดานายจ้างกับกลุ่มคนคนงานนั้นไปคุยกันดีๆนะครับยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนนั้นกลับมาทำงานได้แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเกิดปัญหาใหญ่ถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อสหรัฐพุ่งขึ้นแรงอีกรอบเนี่ยได้ซวยกันทั้งหมดแน่นอน แต่โชคดีนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวนี้ดูจะจบได้ภายใน 3 วันนะครับเพราะว่าทางนายจ้างเนี่ยเขาก็ตอบรับที่จะขึ้นค่าแรงให้ถึง 61.5% ภายใน 6 ปีนะครับก็เลยถือเป็นการยุติดราม่าที่เกิดขึ้นในท่าเรือของอเมริกานะครับทว่าอย่างไรก็ตามถ้าถอยกันมามองในภาพใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นแค่จุดเล็กๆนะครับเป็นแค่น้ำจิ้มของปัญหาภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ของภาคแรงงานเท่านั้น เพราะถ้ามานั่งสังเกตกันดีๆเนี่ยตลอด 1-2 ปี 3 ปีที่ผ่านมานั้น คุณจะได้เห็นข่าวการ strike ใหญ่ๆ หรือว่าการปลดพนักงานยกชุดในหลายอุตสาหกรรมมากเลยนะครับอย่างในส่วนของยานยนต์เนี่ยอันนี้จะโดนหนักหน่อยนะครับเพราะว่าอุตสาหกรรมก็โดน disrupt ด้วยปลายปีที่แล้วก็จะเห็นการประท้วงใหญ่ของพนักงาน GM แล้วก็ Ford นะครับส่วนตัดมาที่ปีนี้นั้นในเดือนที่แล้วเองนะครับก็มีการประท้วงใหญ่ของพนักงาน Volkswagen ในเยอรมนีขณะที่ภาคการขนส่งเองนะครับนอกจากปัญหาท่าเรือที่เกิดขึ้นล่าสุดในอเมริกานั้นก็ยังมีเคสของพนักงาน Boeing แล้วก็เรื่องของภาคขนส่งในเยอรมันเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันขณะที่ภาคของบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับถึงแม้ว่าในภาพรวมใน tech จะก้าวหน้าขึ้นอย่างมากแต่ว่าเราจะได้เห็นการปลดพนักงานล็อตใหญ่อยู่เนืองๆนะครับล่าสุดก็เป็นทาง Microsoft เองที่ปลดพนักงาน Xbox แบบยกชุดเลย อย่างล่าสุดเองก็เป็นกรณีของ Microsoft นะครับที่ได้ปลดพนักงานในทีมหนึ่งของ Xbox แบบยกชุดเลย หรือแม้แต่ในอุตสาหกรรมของ Healthcare นะครับที่ในภาพรวมเนี่ยจะดูมั่นคงมากๆ ก็ยังมีปัญหาการ strike เรื่องของค่าจ้างที่ไม่เป็นธรรมเหมือนกัน ซึ่งพอฟังถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะแย้งขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้ข่าวเหล่านี้นั้นมันก็ดูเป็นเรื่องปกติของเวลาที่เกิดเศรษฐกิจขาลงไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นจะต้องวิตกกังวลอะไรเลย คือยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้ามาลองพิจารณาดีๆนะครับจากจำนวนของภาพหัวข่าวที่บอกว่าการ strike ครั้งนี้มันแรงสุดในรอบ 30 ปี 40 ปี 50 ปีเลย ซึ่งตัวเลขในกราฟนี้เนี่ยมันก็ฟ้องออกมาเลยนะครับว่าเราไม่ได้เห็นการประท้วงที่หนักแล้วก็รุนแรงแบบนี้เนี่ยมันนานแค่ไหนแล้ว เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าปัญหานี้เนี่ยมันจะฟังดูแปลกๆชอบกลชอบกลไม่ใช่เรื่องปกติที่ เศรษฐกิจขาลงจะต้องเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันก็เลยชวนสงสัยว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นฟองสบู่ลูกใหญ่ที่รอวันปะทุอีกลูกหนึ่งหรือเปล่า โอเคแหละต้นสายปลายเหตุมันก็อาจจะมาจากหลายๆเหตุผลนะครับเศรษฐกิจไม่ดีก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้ว เรื่องของเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง เรื่องของสงครามการค้า ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ เรื่องของอุตสาหกรรมที่มันต้องมีการ disrupt มีการเปลี่ยนถ่ายกันและกันเนี่ย แต่โดยรวมผลกระทบที่ออกมาก็ต้องยอมรับว่ามันทำให้ผู้คนนั้นเจอปัญหาว่างานเนี่ยก็หายากขึ้น แต่ว่าพอได้งานมานั้นค่าแรงก็รู้สึกว่าโดนกดจริงๆ ถึงแม้หลายคนจะตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ยคิดกันไปเองหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีหนึ่งตัวเลขที่น่าสนใจจากสกู๊ปพิเศษของทาง CNBC นะครับที่เขาชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าตลอด 45 ปีที่ผ่านมานั้นค่าแรงของเราเนี่ยเติบโตต่ำมากๆนะครับเมื่อเทียบกับการพัฒนาด้านการผลิต คือถ้าเปรียบเทียบคร่าวๆก็คือ 45 ปีที่ผ่านมานั้น เราพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ จนเราสามารถชงกาแฟได้เร็วขึ้น 2 เท่า ส่วนในตัวของราคากาแฟเนี่ยก็น่าจะขึ้นเยอะไปหลายเท่านะครับ น่าจะเกิน 2 ไปเยอะแล้วเหมือนกัน แต่ถ้าว่ากลับกันนะครับ ค่าแรงของคนชงกาแฟนั้นกลับเพิ่มขึ้นไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ ฉะนั้นปัญหาจริงๆที่มันซ่อนอยู่นั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่มันถ่างออกมากกว่าที่เคยนะครับตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็มีบรรดานักลงทุนชื่อดังนักวิชาการมากมายนั้นก็ออกมาแสดงความห่วงใยนะครับ โดยเฉพาะเรย์ ดาลิโอนะครับที่เขาก็อธิบายเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นใน cycle ของเศรษฐกิจมันก็ฟังดูจริงอยู่นะครับ แต่ว่าไอ้ cycle ที่ว่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่วัฏจักรแบบ 5 ปี 10 ปีที่เรารู้จักกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นวัฏจักรขนาดใหญ่ของประเทศมหาอำนาจนะครับที่พอเข้าสู่ยุคปลายหรือว่ายุคเสื่อมถอยแล้วเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดอย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นได้ว่าโลกรอบตัวนั้นเนี่ยมันดูมีการพัฒนาที่เร็วขึ้น แต่ไงคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะชนชั้นกลางนั้นเนี่ยกลับรู้สึกว่าจนลงทุกวันทุกวันทำให้ณจุดหนึ่งนั้นพวกเขาเริ่มรู้สึกว่าลำพังพวกเขาเองนั้นเนี่ยจะเอาตัวไม่รอด ไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้แบบเต็ม 100%แล้วเนี่ยพวกเขาก็จะเริ่มมองหามีความต้องการการช่วยเหลือจากรัฐบาลมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้พอเข้าสู่ช่วงยุคปลายแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่กลุ่มของประเทศกำลังพัฒนาเท่านั้นนะครับที่ผู้คนส่วนใหญ่จะให้ความสนใจต่อการเมือง แต่ว่ากลุ่มของประเทศพัฒนาแล้ว develop market ต่างๆ นั้น ผู้คนก็เริ่มให้ความสนใจจริงจังกับการเมืองมากขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วพอเริ่มอินมากๆเนี่ยผู้คนก็จะเริ่มกล่าวโทษพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามนะครับว่าเป็นต้นตอของปัญหา เนื่องจากว่านโยบายเนี่ยไม่ได้ตรงใจไม่ได้รู้สึกว่าทำเพื่อพวกเขาก็จะรู้สึกว่าพรรคการเมืองพรรคนี้เนี่ยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของพวกเขานั้นเป็นพวกเห็นแก่ตัว ซึ่งพอไฟนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในใจผู้คนแล้วมันเริ่มสุมต่อไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะสามารถลามเป็นสงครามกลางเมืองได้นะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่เรย์ ดาลิโอเขากังวลเหลือเกินนะครับทำให้เขาออกมาเตือนอยู่บ่อยๆในช่วงหลังๆ และส่วนตัวเองเขาก็ดูจะรู้สึกเสียดายเหมือนกันที่เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะดูซับซ้อนเกินไป จนหลายคนนั้นไม่ได้ตระหนักรู้ไม่ได้ทันเตรียมตัวเอาไว้นะครับ เพราะแหมถ้าดูตัวอย่างจากคลิปคลิปนี้ก็ได้นะครับ ที่เริ่มต้นด้วยข่าวการประท้วงการหยุดงาน มโนเพ้อพกอะไรไม่รู้มาจบที่สงครามกลางเมืองนะครับ อย่าคิดมากขนาดนี้เลยจริงไหม คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในก็มีresearch วิเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหาก็ add ไปที่ LINE @KimPropertyLive ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน4ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.